แฮร์รี่เคนยิงดับฟลาเมงโกพาบาเยิร์นมิวนิกเข้าชนเปแอสเชในฟุตบอลสโมสรโลก รอบ สิบหก ทีม บาเยิร์นมิวนิกกดฟลาเมงโกไป สี่ต่อ สอง ผู้ทำประตูแฮร์รี่เคนซัดไป สอง ประตูนาทีที่ เก้า และ เจ็ดสิบสาม และออนโกเรสกานาที สี่สิบเอ็ด เอริกปูกราทำเข้าประตูตัวเองนาทีที่ หก ส่วนฟลาเมงโกก็เกินสั้นมาทำประตูได้นาทีที่ สามสิบสาม จอร์จินโยยิงจุดโทษนาทีที่ ห้าสิบห้า ที่สนามฮาร์ดร็อกสเตเดียมไมอามี่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ฟุตบอลโลกไม่ว่าจะรายการไหนก็มักจะเป็นเวทีที่พิเศษสำหรับทีมบราซิล แต่เพียงวันเดียวหลังจากโบทาโฟโกพ่ายต่อเพื่อนร่วมชาติอย่างพาลเมรัส ฟลาเมงโกก็ต้องตกรอบเช่นกัน หลังถูกแฮร์รี่เคนเล่นงานจนได้ แฟนบอลเสื้อสีแดงดำของฟลาเมงโกสร้างบรรยากาศในสนามได้สุดยอด แม้จะมีที่นั่งว่างอยู่บ้าง พวกเขาก็เชียร์สุดเสียงและทำให้เกมนี้ดูสูสี ฟลาเมงโกยิงได้ถึง สอง ลูกที่สนาม Hard Rock Stadium แต่สุดท้ายเป็นบาเยิร์นมิวนิกที่ได้ผ่านเข้ารอบเมื่อกัปตันทีมชาติอังกฤษยิงประตูที่ สอง ของตัวเอง ก่อนหมดเวลาเพียงราว สิบห้า นาที สอง ประตูจากเคนบวกกับลูกยิงของลีออน กอลิสกาและลูกทำเข้าประตูตัวเองของเอริกปูกาทำให้สกอร์จบที่ สี่ ต่อ สอง ส่งบาเยิร์นไปเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงในรอบ แปด ทีมสุดท้าย สำหรับฟลาเมงโก เกมนี้เป็นเพียงการกล่าวคำอำลา และอาจรู้สึกว่าผลการแข่งขันไม่ได้สะท้อนถึงฟอร์มการเล่นที่แท้จริงของพวกเขา แต่คงต้องยอมรับว่าความผิดพลาดส่วนตัวก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ตกรอบตั้งแต่ต้นเกม เพราะประตูแรกของบาเยิร์นมาแค่ในนาทีที่ หก เท่านั้น และตามมาด้วยอีก สอง ประตูก่อนจบครึ่งแรก จากการที่พวกเขาดูตื่นสนามเมื่อต้องเจอแรงกดดัน